พบกับหนังสือเสียงนะคะ คุณจักรวาลสุดโหด สอนคำพูดเจ๋งๆให้ผมแบบนี้ หนี้ ยี่สิบ ล้านถึงหายไป ผู้เขียนนะคะ เขียนโดยคุณโคอิเกะฮิโรชิ ผู้แปลคุณอภิญญาเตชบุญไพศาล จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิร์นค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อยู่กับหวายนะคะ Stay with Present Studio ค่ะ
คาบเรียนที่ สิบเอ็ด ของคุณจักรวาลที่น่าเรียนที่สุดในจักรวาล เวลาไปไหว้ศาลเจ้าให้พูดว่า ขอบคุณที่ช่วยเหลือ ไม่ใช่ขอพร บนโลกนี้มีท่อจักรวาลซึ่งเป็นท่อที่ใช้เชื่อมโยงกับจักรวาล หรือก็คือระบบการหมุนเวียนพลังงานอยู่หลายแบบ แบบหนึ่งก็คือท่อสำหรับสั่งความปรารถนาที่อยู่ในตัวแต่ละคน การทำความสะอาดท่อที่ว่านี้เพื่อให้เชื่อมโยงกับจักรวาลได้ถือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ซึ่งเมื่อทำสำเร็จแล้ว เราก็จะสามารถใช้งานท่อจักรวาลแบบอื่นๆที่มีอยู่บนโลก และทำให้พลังงานหมุนเวียนได้ด้วย ตัวอย่างเช่น ศาลเจ้าซึ่งเป็นจุดที่ปล่อยพลังงานได้ดีนั้น ก็เชื่อมโยงกับจักรวาลโดยตรง จึงเป็นสถานที่ที่เราสามารถถ่ายทอดความคิดของตัวเองให้จักรวาลรับรู้ แถมยังมีท่อที่เชื่อมโยงจิตใจของคนเราอีกด้วย คนญี่ปุ่นรู้จักท่อนี้มาตั้งแต่ยุคโบราณแล้ว เวลาที่เกิดเรื่องดีๆ หรือเวลาที่มีความสุข คนญี่ปุ่นมักจะพูดว่า ขอบคุณที่ช่วยเหลือ ใช่ไหมล่ะ คำพูดนี้คือพลังงานที่เดินทางไปมาตามท่อต่างๆ และคอยช่วยเหลือเราโดยที่เราไม่รู้ตัว อาจกล่าวได้ว่ามีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นเพื่อช่วยเหลือเราอย่างลับๆนั่นเอง คนญี่ปุ่นชื่นชอบศาลเจ้า แต่ถ้าพูดถึงการไปศาลเจ้าแล้ว คนส่วนใหญ่ก็มักจะคิดว่ามันคือการไปขอพร แต่จริงๆแล้วนี่เป็นความเข้าใจที่ผิดถนัด ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ เงิน หรือจักรวาล ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นจากพลังงานความรักและความเชื่อมั่น เมื่อสิ่งเหล่านี้รู้สึกว่าได้รับความเชื่อมั่นในตัวตน ได้รับการยอมรับ และได้รับความรัก ก็จะสามารถแสดงพลังออกมาได้อย่างเต็มที่ ด้วยเหตุนี้สิ่งที่ต้องทำเวลาไปศาลเจ้าก็คือ บอกที่อยู่ ชื่อ นามสกุล และตัวตนของตัวเองให้ชัดเจน จากนั้นก็ถ่ายทอดความรักและความเชื่อมั่นในจักรวาล พร้อมทั้งส่งความรู้สึกขอบคุณไปด้วย จงบอกไปว่า ขอบคุณที่ช่วยให้ผมก้าวเข้าสู่เดือนใหม่ได้อย่างปลอดภัย ขอบคุณที่ส่งพลังงานอันยอดเยี่ยมมาให้ผมอยู่เสมอ ขอบคุณ รักนะครับ หรืออย่างการโยนเหรียญลงในกล่องทำบุญ ก็ถือเป็นการถ่ายทอดความรักและความรู้สึกขอบคุณให้จักรวาลรับรู้เช่นกัน เมื่อเราส่งพลังงานความรักและความรู้สึกขอบคุณไปให้จักรวาล วงจรพลังงานก็จะทำงาน แล้วพลังงานของจักรวาลก็จะหมุนเวียนมาหาเรา เมื่อคาราสุเทงกุ ข้ารับใช้ของเทพเจ้าปรากฏตัว คาราสุเทงกุคือปีศาจที่รับใช้เทพเจ้าตามตำนานญี่ปุ่น มีลำตัวเป็นคน แต่มีหัวและปีกเป็นอีกา หลังจากผมไปศาลเจ้าทุกเช้าวันที่หนึ่งของเดือน เพื่อขอบคุณเทพประจำท้องที่และจักรวาลต่อเนื่องอยู่หลายเดือน วันหนึ่งผมก็ตัดสินใจชวนผู้หญิงที่ตัวเองสนใจไปออกเดท ความสุขมาเยือนผมในวัยสี่สิบ ขณะที่มีหนี้สินท่วมตัว ระหว่างที่กำลังครุ่นคิดอยู่ว่าเดทแรกอันน่าจดจำนั้นผมควรจะชวนเธอไปที่ไหนดี อย่างเช่น บาร์เก๋ๆ หรือพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ คุณจักรวาลก็โผล่มาด้านหลังเธอแล้วเอ่ยขึ้น โคอิเกะชวนเธอไปวัดยามาเดระสิ วะ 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 วัดยามาเดระ วัดในเมืองยามากาตะที่มีบันไดชันๆนะเหรอครับ โคอิเกะถาม ใช่ เอาน่า ฉันบอกให้ชวนก็ชวนสิ ปะ ปะ ไปวัดยามาเดระกันไหมครับ โคอิเกะชวนเธอขึ้น ค่ะ ได้เลย ด้วยเหตุนี้ผมจึงชวนเธอไปวัดยามาเดระตามคำใบ้ของคุณจักรวาล ทั้งที่ยังไม่ค่อยเข้าใจเหตุผลสักเท่าไหร่ แล้ววันที่นัดกับเธอไว้ก็มาถึง วัดยามาเดระเป็นวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่บนภูเขา และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองยามากาตะ พวกเรากินขนมดังโงะที่ร้านขายของฝากบริเวณเชิงเขา เดินดูตามร้านรวงต่างๆ แล้วจึงค่อยเริ่มเดินขึ้นเขา เมื่อเดินขึ้นบันไดไปได้ครึ่งทาง เธอก็หยุดยืนแล้วเอ่ยขึ้น อะ ผ้าคลุมไหล่ฉันหายไปไหนไม่รู้ พริบตานั้นผมไม่รอช้า อ้อ เดี๋ยวผมไปเอามาให้ ผมบอกเธอแล้วเริ่มเดินลงบันได เพราะไม่อยากให้เธอต้องเดินขึ้นลงบันไดหลายรอบ เอ๊ะ โคอิเกะรู้เหรอว่ามันอยู่ที่ไหน เธอถาม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมตอบพลางเดินลงบันไดอย่างสบายใจ ถึงผมจะพูดแบบนั้น แต่ความจริงผมไม่รู้เลยว่าผ้าคลุมไหล่ของเธออยู่ที่ไหน ผมจึงตัดสินใจว่าจะลองเดินย้อนกลับไปตามทางเดินที่ผ่านมา ขณะที่ผมกำลังเดินลงบันไดอยู่นั้น มีกระแสลมพัดมาอย่างรุนแรง แล้วก็มีเสียงใครบางคนเอ่ยขึ้น นี่ ฉันรู้จักนายนะ เมื่อเงยหน้าขึ้นมอง ผมก็เห็นเจ้าของเสียงอยู่ตรงนั้น ค่ะค่ะคุณเป็นใครครับ ผมถามอีกฝ่ายพลางเดินจ้ำต่อไป อาจเพราะผมเคยเห็นสิ่งมหัศจรรย์อย่างคุณจักรวาลและคุณเครือข่ายแม่สื่อจักรวาลมาแล้ว จึงเคยชินกับการพบเจออะไรแปลกๆ หวัดดี ฉันคือคาราสุเทงกุ นายคือโคอิเกะที่มาไหว้ศาลเจ้านากาตะเป็นประจำสินะ ครับครับ ขอบคุณที่คอยดูแลผมมาตลอดครับ นายมีแฟนแล้วเหรอ ฉันได้ยินจากมิโดรินะ แถมนี่เป็นเดทแรกด้วยใช่ไหม ว่าไงนะ เขารู้จักกับแม่สื่อจักรวาลด้วยเหรอ คะครับ เธอเป็นผู้หญิงที่วิเศษมาก นายจะกลับไปเอาผ้าคลุมไหล่ที่เธอลืมไว้ใช่ไหม อุตส่าห์มาออกเดทแรกทั้งที นายคงอยากดูดีในสายตาเธอละสิ คาราสุเทงกุยิ้มกลิ่ม คะครับ แน่นอนครับ โคอิเกะตอบ ฉันจะบอกให้เองนะว่ามันอยู่ตรงไหนพ่อหนุ่มน้อย เมื่อเขาพูดจบ ภาพผ้าคลุมไหล่ที่วางพาดอยู่บนม้านั่งในร้านน้ำชาก็ผุดขึ้นในหัวผม ลาก่อน ไว้มาหาฉันที่ศาลเจ้าอีกนะ แล้วคุณคาราสุเทงกุก็หายตัวไป เมื่อผมไปถึงบริเวณที่เขาฉายภาพให้ดูในหัว ก็พบว่าผ้าคลุมไหล่อยู่ที่นั่นจริงๆ ถ้าผมเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังก็คงไม่แคล้วถูกมองว่ามีพลังวิเศษหรือไม่ก็สมองเพี้ยนไปแล้ว แต่โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันตรงตามที่คุณจักรวาลเคยพูดไว้จึงคิดว่า อ๋อ ท่อที่เชื่อมโยงกับจักรวาลนะมีอยู่หลายแบบ แล้วก็มีคนแบบเดียวกับคุณจักรวาลที่คอยให้คำใบ้กับเราอยู่อีกมากมายสินะ โคอิเกะคิดในใจ แต่งงานทั้งที่ยังเป็นหนี้ หรือใช้หนี้ให้หมดก่อนแล้วค่อยแต่งงาน เมื่อผมคบกับแฟนเรื่อยมาจนกระทั่งมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้แหละคือคู่ชีวิตของเรา ก็มีเรื่องบางอย่างแวบเข้ามาในหัวผม นั่นคือผมต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะใช้หนี้หมด ถ้าอย่างนั้นผมควรให้เธอรอไปก่อน หรือแต่งงานกับเธอเลย ทั้งๆที่ผมยังเป็นหนี้อยู่ ตอนนั้นผมยังเหลือหนี้อยู่อีก สิบสอง ล้านเยน ผมมีรายได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และไม่ต้องกังวลกับการหาเงินมาใช้หนี้แล้วก็จริง แต่การมีหนี้ สิบสอง ล้านเยนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่น่าประทับใจเอาเสียเลย เอาล่ะ ผมควรทำอย่างไรดี สุดท้ายผมก็ตัดสินใจเล่าความรู้สึกในตอนนี้ให้เธอฟัง ผมกำลังคิดถึงอนาคตกับคุณอย่างจริงจัง แต่ผมยังมีหนี้อยู่อ่ะ เธอมองหน้าผมด้วยสายตาเป็นกังวล รู้ตัวอีกที คุณจักรวาล มิโดริ และคาราสุเทงกุ ก็มายืนอยู่ข้างหลังเธอ ทุกคนทำหน้าตาทะมึงทึง นายคงไม่คิดให้เธอรอหรอกนะ คุณจักรวาลพูด แต่ถ้าอยู่กับคนที่มีหนี้สินอย่างผม เธอจะมีความสุขหรอครับ โคอิเกะถาม แล้วนายคิดว่ายังไงล่ะ คุณจักรวาลถามต่อ เอ๊ะ ผมเหรอ นายคิดว่าตัวเองมีหนี้แล้วเป็นทุกข์ไหมล่ะ ไม่ ไม่ ไม่ครับ ผมมีความสุขแล้วก็สนุกดี ตอนนี้ผมลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าตัวเองมีหนี้อยู่ นายกินข้าวหน้าหมูทอดอยู่ แต่ก็เอื้อมมือไปหาบะหมี่เย็นแล้วนี่ แถมยังกินอย่างเบิกบานใจด้วย นั่นแสดงว่าความเชื่อพื้นฐานของนายเปลี่ยนไปแล้ว นายไม่ได้รู้สึกทรมานกับความปรารถนาเดิมที่เคยสั่งไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็เลยกินทั้งบะหมี่เย็นและข้าวหน้าหมูทอดได้อย่างเอร็ดอร่อย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่ข้าวหน้าหมูทอดหายไปจากตรงหน้านายแล้วนั่นแหละ โคอิเกะ นายไม่ได้อยู่ในขุมนรกหนี้สินแล้ว ตอนนี้นายอยู่บนสวรรค์หนี้สินต่างหาก หา โคอิเกะตกใจ นายเคยพูดว่าข้าวหน้าหมูทอดที่อยู่ตรงหน้าช่วยหายไปเดี๋ยวนี้เลยได้ไหม ฉันจะบอกให้ว่าวิธีการเดียวที่จะทำแบบนั้นได้ก็คือต้องกินทั้งข้าวหน้าหมูทอดและบะหมี่เย็นอย่างมีความสุขไงล่ะ ตอนนี้มีบะหมี่เย็นรสเลิศมาวางอยู่ตรงหน้านายแล้ว นายจะไม่กินเหรอ ถ้านายไม่กิน เดี๋ยวฉันจะกินเองนะ เอ๊ะ ไม่ไม่ได้นะครับ โคอิเกะตอบ ผมจ้องหน้าเธอ ผมมีหนี้ แต่คุณจักรวาล มิโดริ และคาราสุเทงกุยังจ้องผมเขม็ง แต่งงานกับผมนะครับ ตกลงค่ะ หลังจากนั้นทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างราบรื่น เธอไม่ได้กังวลเรื่องหนี้สินของผมเลยแม้แต่น้อย แม้กระทั่งตอนไปทำความรู้จักพ่อแม่ของเธอ เมื่อผมบอกไปว่า ผมยังมีหนี้อยู่ก็จริง แต่จะใช้หนี้ให้หมดแน่นอนครับ พ่อแม่ของเธอก็ค้อมศีรษะและพูดกับผมว่า ให้ลูกสาวของเราได้ลำบากร่วมกับคุณด้วยเถอะ ด้วยเหตุนี้ผมจึงได้รับคู่ชีวิตที่วิเศษสุด จากนั้นไม่นานเราก็มีลูกสาวที่น่ารักสองคน หากผมยืนยันว่าต้องใช้หนี้ให้หมดก่อนถึงจะแต่งงาน คนที่ผมรักที่สุดอาจจะจากผมไปแล้วก็ได้ และผมก็คงไม่มีโอกาสได้พบลูกๆที่น่ารักราวกับนางฟ้าด้วย ตอนที่ได้เจอกับคุณจักรวาลใหม่ๆ ความปรารถนาแรกที่ผมสั่งกับคุณจักรวาลก็คือ ผมจะใช้หนี้ให้หมดภายในเวลาสิบปี แต่เมื่อผมเข้าใจระบบของจักรวาล ผมก็สั่งความปรารถนาใหม่ว่า ตัวผม คนสำคัญของผม และคนที่ได้ใส่สร้อยข้อมือที่ผมทำจะมีความสุข และท่องประโยคนี้เป็นประจำ เพราะผมรู้แล้วว่าความปรารถนาของตัวเราก็คือพลังงานที่เกิดจากความรักและความรู้สึกขอบคุณนั่นเอง เพิ่มประสิทธิภาพในการสั่งความปรารถนาเป็นเท่าตัวด้วยพลังของคู่ชีวิต ในวันแต่งงานคุณจักรวาลพูดกับผมแค่สั้นๆว่า จงสาบานว่านายจะไม่ทำให้ภรรยาต้องเป็นห่วงเรื่องเงินทองเด็ดขาด แน่นอนครับ โคอิเกะตอบ หลังแต่งงานผมเป็นผู้ดูแลค่าใช้จ่ายในบ้าน ส่วนการใช้หนี้ก็ราบรื่นจนน่าทึ่ง ผมไม่ได้บอกภรรยาถึงรายละเอียดเรื่องยอดขายในแต่ละเดือน และยอดหนี้ที่ค้างอยู่เพื่อไม่ให้เธอกังวลโดยใช่เหตุ ตอนแต่งงานกันใหม่ๆ ผมสั่งความปรารถนากับจักรวาลว่าจะหาเงินเข้าบ้านเดือนละ แปดแสน เยน โดยที่ผมจะไม่นำเงินก้อนนี้ไปใช้หนี้ แต่ภรรยาของผมปรารถนาแค่สิ่งเดียวคือ ขอให้ครอบครัวของเราได้กินอาหารเย็นด้วยกันอย่างมีความสุขทุกวัน พอผมเล่าเรื่องนี้ให้คุณจักรวาลฟัง เขาก็พูดกลั้วหัวเราะอย่างอารมณ์ดีว่า สามีภรรยาจะส่งเสริมกันน่ะ ถ้าต่างฝ่ายต่างเชื่อใจกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ความปรารถนาที่สั่งกับจักรวาลก็จะมีพลังมากขึ้น ภรรยาของนายปรารถนาช่วงเวลาแห่งความสุข ส่วนนายก็ปรารถนาเงินที่จำเป็นต้องใช้ในการสร้างช่วงเวลาแห่งความสุข มันเป็นการสั่งความปรารถนาในอุดมคติเลยล่ะ ภรรยาเชื่อมั่นในตัวผมแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจริงๆ ถ้าฮิโรชิพูดเอง มันคงเป็นจริงตามนั้นแหละ เธอยืนกรานเช่นนั้น โดยไม่เคยนึกสงสัยผมเลย ความปลาบปลื้มและความรักที่เกิดจากการได้รับความไว้วางใจ ช่วยโหมไฟแห่งความมุ่งมั่นในตัวผมให้ลุกโชนขึ้น หลังแต่งงาน มิโดริยังแวะเวียนมาหาผมบ้างเป็นครั้งคราว ทั้งยังให้คำใบ้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ราบรื่นกับคนรักด้วย ขณะที่ผมกำลังจะซื้อของในห้างสรรพสินค้า มิโดริก็บอกผมที่ข้างหู โคอิเกะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ เวลาซื้อเสื้อผ้าให้ตัวเอง นายต้องซื้อให้ภรรยาด้วย ที่สำคัญ เวลาซื้อเสื้อผ้าให้ภรรยา ห้ามงกเด็ดขาด ครับ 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 มิโดริ ผมก็ตั้งใจไว้แบบนั้นอยู่แล้วล่ะ ผู้ชายน่ะ ยิ่งทำให้ภรรยามีความสุขได้มากเท่าไหร่ เจ้าตัวก็จะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากเท่านั้น และความภูมิใจนั้นก็จะทำให้พลังงานเกิดการหมุนเวียน ส่งผลให้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ราบรื่นไปหมด เพราะงั้นนายต้องซื้อของโดยไม่มองป้ายราคา แล้วเลือกซื้อแต่ของที่ชอบ โดยไม่คำนึงถึงราคาว่าถูกหรือแพง นายต้องปฏิบัติกับภรรยาแบบนี้อย่างจริงจัง
จบแล้วนะคะกับหนังสือเสียงคุณจักรวาลสุดโหดสอนคำพูดเจ๋งๆให้ผมแบบนี้หนี้ ยี่สิบ ล้านถึงหายไปค่ะ กับ Stay with Present Studio นะคะ แล้ววันนี้ไปแล้วนะคะ พบกับหวาย Minim Positive Accessory ค่ะ พลังงานดีๆ เริ่มต้นได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ